ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะก็เป็นแบบเปิดหน้าหลังแล้วก็เป็นจอตรงด้วย มียกซุ้มอีกต่างหากนะคะ ที่ผ่านมาน่าจะรีวิวเป็นแบบปิดหลังไปเยอะนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยได้ทั้งจอตรง เปิดหน้าหลังแล้วก็ยกซุ้มนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับการที่เป็นรองยางขึ้นหน้าพลาสติกมากกว่านะคะ หรือว่าถ้าท่านไหนใส่พระรุ่นอื่นที่ขนาดเล็กกว่า แล้วก็สามารถเลี่ยมกันน้ำได้เช่นกันนะคะ ก็ด้านบนนะคะก็เป็นใบแบบนี้เลยนะคะ ยกซุ้มแบบนี้แล้วก็เป็นที่เหลือเนี่ยจะเป็นงานขัดเงาทั้งใบเลยนะคะ เอ๊ะงานขัดเงานี่เป็นอะไรที่ challenge มาก เพราะว่ารีวิวยากนะคะ <laughs> เวลาถ่ายวิดีโอมันค่อนข้างยากนะคะ detail แบบมัน reflect มานะคะ ชืบหรือท่านไหนถนัดอยากดูอยากชมเป็นรูปนะคะ ก็สามารถทักข้อความมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคินฐิติส่งให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็ยกซุ้มบนล่างเลยใบนี้ ใบนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ สภาพดีเลยแหละนะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างนะคะ แล้วก็ขัดเงาเนี่ยพอด้านข้างอีกด้านหนึ่งด้านข้างนะคะ ก็พอ ปิดสนิทดีนี่เลย ขัดเงาพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีการแบบโชว์รอยหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของตลับขัดเงาไม่ใช่ขัดรอย ฟังเมื่อกี้น่าจะพูดผิดนะคะ เป็นเสน่ห์ของขัดเงานะคะ เผื่อท่านไหนชอบนะคะ ชื่อใบนี้ก็มีเดือยตลับเช่นกันนะคะ ซึ่งเดือยตลับใบนี้ก็ขนาดกำลังกระทัดรัดนะคะ ชืบนี่เลย นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะของตลับ ด้านบนตลับห่วงเขาก็ยืนอยู่ในสภาพดีทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ปิดสนิทดีด้วยนะคะ ใบนี้สภาพคือ use very like new นะคะ ก็เหมือนใหม่จริงๆนะคะใบนี้ ดูเป็นกระจกสะท้อนเลยด้านล่างบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นขัดเงาล้วนแบบนี้เลยนะคะ สวยเก๋มากนะคะ แล้วเป็นใบขนาดกำลังพอดีไม่หนักมากด้วยนะคะ เผื่อท่านไหนไปเอาไว้ใส่ไปห้อยบูชากับพระองค์อื่นในเส้นคอเอ่อสร้อยคอนะคะ ก็จะได้เรียกว่าไม่หนักคอจนเกินไปนะคะ นี่เลยสวยงามนะคะใบนี้ ด้านบนมีบ่าด้วยนะคะ เพิ่งสังเกต ชืบมีบ่าด้วยแล้วสวยอะ แล้วก็เดี๋ยวคิน อืม เปิดไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรคินได้ทำการ วัดขนาดไว้แล้ว แล้วด้านในนะคะ นี่นะคะ มีเป็นฉากกั้นระหว่างเดือยนะคะ เดือยตลับกับที่วางพระด้วย ก็ขนาดด้านในนะคะ ความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เซน แล้วก็ความสูงนะคะ จากฉากกั้นตรงนั้นนะคะ ลงมาด้านล่างก็อยู่ที่ สองจุดสาม เซนนั่นเองค่ะ แล้วก็ขนาดความกว้างของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก อ่า หน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เซนนะคะ ก็เป็นขนาดที่ใส่พระผงของขวัญวัดปากน้ำเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงเป็นแบบเปิดหน้าหลังหน้าจอตรงด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่คินฐิติเชียร์นะคะ แล้วน้ำหนักของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าสาม กรัม ไม่หนักมากนะคะกำลังดีเลย ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ สนใจตลับใบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้นะคะ หรือว่าอยากสั่งทำตลับทองมือหนึ่งหรือตามหาตลับทองมือสองนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยค่ะ ก็ร้านคินนะคะ อยู่ที่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางค่ะ ก็แวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ หรือมาลองตลับกันได้นะคะ ยินดีให้บริการมากๆเลย วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ โอ้ย เมื่อกี้เสียงอ่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ พอดีว่าใส่รีเทนเนอร์แล้วเวลาพูดแล้วมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไม่ใส่แล้วนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้พูดซ้ำเลยนะคะ เขิน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ